วันนี้พามาชิมก๋วยเตี๋ยวเป็ด ร้านอาหารบ้านสวนภูนะคะ ก่อนปรุงชิมก่อน อืม หอม ร้อนร้อนแซ่บแซ่บนะคะ เอฟ ซี ต้องกินรสจัดๆหน่อยเผ็ดๆรสจัดๆอยากกินรสจัดๆน้ำส้ม โอ้ย เครื่องปรุงหมด เดี๋ยวต้องขออันใหม่ละ อันนี้อะไรเอ่ย โอ้ พริกเผา อ่ะ เอาพริกเผาเข้าไปหนึ่ง อร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวมาพิสูจน์กันนะคะนี่ค่ะ ก๊วยร้านอาหารบ้านสวนภูนะคะ ก๋วยเตี๋ยวโอเค เดี๋ยวชิมแล้วคลิปหน้าจะมาบอกว่าอร่อยไหมอร่อยนะ เพราะว่าเครื่องปรุงมันหมด มาแต่เช้าเลย เครื่องปรุงยังไม่ได้เติม เดี๋ยวขอเข้าใหม่นะคะ โอเคนะจ๊ะ เดี๋ยวคนก่อน นี่ค่ะ มีน่องเป็ดนะ ชามละหนึ่งร้อยบาทพิเศษนะคะ เราสั่งพิเศษรวม โอ้ น่องเบลอเลยค่ะ แล้วก็มีปีกด้วยนะ ปีกปีก น่องนะคะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทพิเศษ โอเคจ้ะ มากินน้ำกันได้จ้ะเด้อ บรรยากาศของร้าน มาคนแรกเลยค่ะ ยังเช้าอยู่ร้านเปิดเจ็ดโมงนะคะ